เรามาดูกันบ้างนะครับว่าผลสำรวจว่าในเรื่องของการใช้จ่ายของคนไทยนี้เนี่ยพบว่าคนไทย 82% ซื้อของหรูทุกปีเลยนะครับ คนไทยยุคนี้อย่างที่ทราบนะครับว่าคนไทยเองติดโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบนะครับต่อเรื่องของการตัดสินใจในการที่จะเลือกร้านอาหารการช้อปปิ้งสินค้าโดยเฉพาะยิ่งเลยสินค้าหรูนะครับจากผลสำรวจล่าสุดของทาง American Express เปิดเผยตัวเลขบอกว่าคนไทยเนี่ยสูงถึง 85% ที่ใช้โซเชียลมีเดียค้นหาร้านอาหารใหม่ๆและ 67% ใช้ในการตัดสินใจซื้อสินค้าหรูหราด้วยนอกจากโซเชียลมีเดียไปแล้วการบอกปากต่อปากครับ Mouth to Mouth ยังคงทรงพลังกันอยู่นะครับ Word Mouth Buzz แบบนี้เป็นต้น 46% ของคนไทยเชื่อคำแนะนำจากคนรู้จัก 43% ออนรีวิวออนไลน์ก่อนเลือกร้านอาหารส่วนการช้อปปิ้งสินค้าหรูคำแนะนำจากครอบครัว 41% โฆษณาผ่านสื่อต่างๆ 38% มีอิทธิพลรองจากโซเชียลมีเดียที่น่าสนใจครับคือคนไทยยังรักการกินข้าวนอกบ้าน 73% ออกไปกินข้าวนอกบ้านอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง 56% บอกว่าการกินข้าวนอกบ้านบ่อยขึ้นเมื่อเทียบกันกับปีก่อนส่วนใหญ่ไปกับครอบครัวครับ เวลาเจอร้านดังจองยาก 45% เลือกใช้วิธีไปกินข้าวช่วงเวลาที่คนไม่พลุกพล่าน 1 ใน 4 ของคนรุ่นใหม่นะครับทั้ง Millennial แล้วก็ Gen Z ใช้บริการ concierge ของบัตรเครดิตในการช่วยจองด้านพฤติกรรมช็อปสินค้าหรูครับคนไทยแสดงเห็นนะครับว่าเป็นนักช็อปที่มีหลักการ 86% ให้ความสำคัญกับคุณภาพและฝีมือการผลิต 80% ครับเลือกแบรนด์ที่สอดคล้องกับค่านิยมตนเองน่าสนใจคือ 4 ใน 5 ยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อเลือกแลกกับคุณภาพที่คงทนยังพบนะครับว่า 82% ของคนไทยซื้อสินค้าหรูอย่างน้อยปีละครั้งผู้หญิงนิยมซื้อรองเท้า 58% กระเป๋าถือ 57% ผู้ชายนาฬิกา 64% รองเท้า 54% อันนี้เยอะที่สุดเลยที่น่าสนใจครับแม้ว่าจะจ่ายแพงเพื่อของดีแต่ว่าสัญชาตญาณคนไทยยังไงก็เหมือนเดิมครับนั่นคือชอบของแถมสะท้อนให้เห็นนะครับว่าความฉลาดในการจับจ่ายไม่ได้ขึ้นอยู่กับระดับราคาแต่อยู่ที่การรู้จักเลือกสรรสิ่งที่คุ้มค่าที่ดีที่สุดสำหรับตน need กับ want แตกต่างกันผมดูในรายการดีๆอันหนึ่ง
ชื่ออะไรคะ
New Gen Investor เลยคำนี้ดีมากเลยนะ <coughs> บางทีคิดว่า need จำเป็น
อืม
เป็น want
อืม
ไปไปมาๆเข้าใจผิด need กับ want บ่อยๆเข้า ติดหนี้เลย
ค่ะ
ก็มี
เพราะนัวๆนึกว่าทุกอย่างจำเป็นหมดนะคะแต่จริงๆสิ่งที่เป็นวอนไม่ใช่บอกว่าห้ามมีเลยนะคะแต่ต้องยอมรับว่าเราต้องแบ่งเงินสำหรับนี้ให้เพียงพอก่อนเท่านั้นเองนะคะไปต่อกันที่เรื่องของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามกันบ้างนะคะไปดูเทรนด์ศัลยกรรมของบ้านเรากันสักหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะคะธุรกิจความสวยความงามแล้วก็การทำศัลยกรรมบ้านเราคึกคักทีเดียวนะคะมูลค่าเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เลยมีผลสำรวจที่น่าสนใจนะคะว่าเอ๊ะแล้วคนไทยสนใจทำศัลยกรรมมากน้อยแค่ไหนสิ่งที่น่าสนใจคือคนที่เป็นคนรุ่นใหม่
จำเป็นไปหมด
Gen Z นะคะแล้วก็คนที่เป็นผู้ชายดูเหมือนว่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องของความสวยงามความหล่อมากยิ่งขึ้นแล้วก็คนที่เคยทำศัลยกรรมแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มกลับมาทำซ้ำมากด้วยนะคะโดยข้อมูลล่าสุดพบนะคะว่า 65% ค่ะของคนที่เคยทำศัลยกรรมแล้วนะคะจะกลับมาทำซ้ำมากกว่า 1 ประเภทโดยการทำจมูกแล้วก็ทำตาเนี่ยครองความนิยมอันดับหนึ่งเลยนะคะขณะที่กลุ่ม Gen Z เองค่ะเป็นผู้นำเทรนด์รายใหม่ที่น่าจับตาสัดส่วนของผู้ที่เคยทำศัลยกรรมกลุ่มนี้สูงถึง 35% คือเดินมา 3 คนอย่างน้อย 1 คนต้องทำศัลยกรรมนะคะแล้วก็ยังมีการแสดงความสนใจที่จะทำมากที่สุดด้วยเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆค่ะโดยตลาดคลินิกความงามแล้วก็ศัลยกรรมบ้านเรานะคะตอนนี้มูลค่าเนี่ยไปแตะ 71,000 ถึง 72,000 ล้านบาทแล้วสะท้อนว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ก็เปิดใจกับการทำศัลยกรรมมากขึ้นนะคะแล้วก็แชร์ประสบการณ์ผ่านโซเชียลมีเดียด้วยส่วนกลุ่มผู้ชายแล้วก็ LGBTQIA+ ก็กลายเป็นตลาดใหม่ที่มาแรงทีเดียวค่ะเรื่องนี้เป็นข้อมูลจากศูนย์วิจัย SCB EIC นะคะออกมาพูดถึงข้อมูลของตลาดคลินิกความงามไทยแบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆด้วยกัน1ก็คือธุรกิจบริการหัตถการเสริมความงามและอีกหนึ่งธุรกิจก็คือธุรกิจศัลยกรรมความงามนะคะซึ่งพบว่าธุรกิจหัตถการเนี่ยกำลังขยายสู่ฐานกลุ่มผู้ชายแล้วก็ Gen Z มากขึ้นส่วนใหญ่ก็นิยมใช้บริการด้านการรักษาแล้วก็บำรุงผิวเป็นหลักนะคะควบคู่กับหัตถการประเภทอื่นๆขณะที่ศัลยกรรมความงามได้รับความสนใจมากขึ้นนะคะก้าวกระโดดจากกลุ่ม Gen Z แล้วก็ LGBTQIA+ นั่นเองข้อมูลชี้นะคะว่า 65% ของคนที่เคยทำศัลยกรรมจะกลับมาทำซ้ำมากกว่า 1 ประเภทนะคะและอย่างที่บอกไว้ว่าจมูกกับตาได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะส่วน Gen Z ก็เป็นเทรนด์ใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ถือว่าตอนนี้คลินิกความงามบ้านเราต้องบอกว่าแทบจะทุกหัวถนนก็จะเห็นสถานเสริมความงามนะคะก็ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงธุรกิจเติบโตเพราะว่าถ้าดูจากร้านค้าหรือแม้แต่บรรดาการโปรโมทสินค้าแล้วก็บริการนะคะก็จะเห็นว่าธุรกิจเสริมความงามกับการทำศัลยกรรมเพิ่มขึ้นไม่ใช่แค่คนไทยนะจริงๆถ้าลองสังเกตก็จะมีคนต่างประเทศเนี่ยนิยมมาทำในบ้านเราด้วยเหมือนกันในบ้านเราก็โดดเด่นเรื่องของการแพทย์พอสมควรเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ผู้ชายแต่ก่อนผู้ชายไม่ค่อยนะ
ใช่
เดี๋ยวนี้เยอะ
จริงค่ะผู้ชายแท้ๆด้วยนะ
แท้ใช่
แท้ๆก็แบบไปทำกันเยอะมากจริงๆนะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ